สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมมอวลเล่คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูความน่ารักของ fivb ครับ เพจหลักขององค์กรวอลเลย์บอลโลกที่ล่าสุดในโพสต์ก็มีแฟนๆชาวไทยเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า ในนัดค่ำคืนที่ผ่านมาที่ไทยพบกับตุรกี เชียร์จนเสียงแหบคอแทบแตก หลังจากนั้น fivb ก็ได้มีการตอบกลับโดยพิมพ์เป็นภาษาไทยครับว่า น้ำมะนาวต้องเข้าแล้วนะคะ น่ารักจริงๆครับ fivb มีการตอบกลับโดยใช้ภาษาไทยรัวๆเลย นี่ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์อันดีระหว่าง fivb กับไทยครับ เรื่องเกี่ยวกับวอลเลย์บอลนั้นเราสุดปังจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์หรือว่าที่เขาการจัดเจ้าภาพที่ไทยเราก็สร้างปรากฏการณ์ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์เข้าไปชมในสนามแน่นมากๆ หรือว่านอกสนามที่กองเชียร์มีการเอาข้าวของผลไม้ต่างๆ ไปให้นักกีฬาจนสร้างความประทับใจให้กับทีมต่างๆ ทั่วโลกครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับไทยแลนด์